วัดป่าซางงามที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะ จากข้อมูลที่เรามีทั้งเอกสารบันทึกต่างๆเนาะเราจะมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดูค่ะ คือมองเผินๆอาจจะเหมือนวัดราชทั่วไปสังกัดมหานิกาย แต่ภารกิจของเราวันนี้คือการมองให้ลึกลงไปกว่านั้น ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม หรือว่าวัตถุสำคัญต่างๆ ที่อยู่ในวัดนี้ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นเรื่องประวัติศาสตร์นี่แหละครับ คือแม้ว่าจะมีบันทึกปีที่ตั้งวัดเป็นทางการคือพศ 2451 นะครับ แต่ว่ามีข้อมูลหรือหลักฐานที่ชี้ไปว่าที่ตรงนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน แล้วก็เหมือนมีการสร้างขึ้นใหม่หรือบูรณะตั้งแต่ประมาณพศ 2380 โน่นเลย
โอ้โห 2,380 นั่นก็หมายความว่าจริง ๆ แล้ววัดนี้เก่าแก่กว่าในเอกสารตั้งเกือบ 70 ปีเลยนะคะ
ใช่ครับ เกือบ 70 ปี ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดนะครับ มันอาจจะสะท้อนว่าพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มาต่อเนื่อง หรือชุมชนแถวเนี้ยมีมานานแล้ว แต่ไม่ได้บันทึกเป็นทางการเสมอไป
อืม ค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาบูรณะวัดร้างในตอนนั้นก็คือ ครูบานันทา ท่านธุดงค์มาจากเมืองยองครับ
เมืองยองที่12 ปันนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แถบ 12 ปันนา ซึ่งการเข้ามาของท่านก็ไม่ใช่แค่ฟื้นฟูวัดนะ แต่มันเหมือนตอกย้ำความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม ความเชื่อ ระหว่างล้านนากับดินแดนเพื่อนบ้านในยุคนั้นด้วยครับ แล้วต่อมาพอยุคสมัยเปลี่ยนไป การศึกษามีบทบาทมากขึ้น ก็มีการตั้งห้องสมุดขึ้นในวัดด้วย เมื่อพศ 2493
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าวัดก็มีบทบาทในชุมชนที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เนาะ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีเรื่องราวซ้อนๆ กันอยู่หลายชั้นเลย ทีนี้ถ้ามองไปที่ตัวอาคารสถาปัตยกรรมในวัดล่ะคะ มีอะไรที่มันสะท้อนความเก่าแก่ หรือความเปลี่ยนแปลงพวกนี้บ้างไหมคะ
มีครับ มีความน่าสนใจตรงที่เหมือนมีสถาปัตยกรรมสองยุคอยู่ด้วยกันเลย ที่เด่นๆเลยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมก็คือ หอไตรหรือหอธรรมอะครับ ลักษณะจะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ทรงสี่เหลี่ยมสองชั้น หลังคาเป็นแบบลดชั้น ศิลปะล้านนาแท้ๆเลยครับ และที่น่าสนใจคือหน้าต่างชั้นบนจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีภาพจิตรกรรม เป็นลวดลายเทวดาประดับอยู่
ลายเทวดาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งรูปแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็หาชมไม่ง่ายเลยนะครับ มันแสดงถึงฝีมือช่างแล้วก็ความเชื่อแบบโบราณจริงๆ
อืม แล้วก็มีวิหารแก้วด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะใหม่กว่าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ วิหารแก้วนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบร่วมสมัยสร้างทีหลัง จุดเด่นก็ตามชื่อเลยครับ เสาทุกต้นจะประดับด้วยกระจกแก้ว ชิ้นเล็กๆ เยอะมาก สะท้อนแสงสวยงามเลย ข้างในก็เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธมงคลสราการ พระประธานปางมารวิชัย มีเรือนแก้วด้วย
ค่ะ
การที่มีอาคารสองแบบทั้งหอไตรเก่าแก่ กับวิหารแก้วร่วมสมัยอยู่ในวัดเดียวกัน มันก็น่าสนใจนะครับ คือมันอาจจะบอกเราถึงการปรับตัวของวัดของชุมชน ที่ยังเก็บของเก่าไว้ แต่ก็เปิดรับรูปแบบใหม่ๆด้วยเหมือนกัน
เป็นการผสมผสานที่ดูลงตัวดีนะคะทำให้เราเห็นภาพการเดินทางของวัดผ่านเวลาได้ชัดขึ้น
ครับ
ทีนี้ขอเจาะลึกไปที่ของสำคัญข้างในหน่อยค่ะ พวกปูชนียวัตถุมีอะไรที่บ่งบอกประวัติศาสตร์อันยาวนานนี่อีกบ้างคะ
มีแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงพระพุทธรูปองค์สำคัญ ก็ต้องยกให้พระเจ้าวัดน้อย หรือชื่อเต็มๆคือ สมเด็จพระศรีวิรุลกาวินประธาน เป็นพระพุทธรูปหล่อโลหะนะครับ พุทธลักษณะงดงามมาก เป็นศิลปะแบบที่เรียกว่าสุโขทัยผสมเชียงแสน
สุโขทัยผสมเชียงแสน
ใช่ครับ คือมีความอ่อนช้อยแบบสุโขทัย แต่ก็มีความเข้มขลังแบบล้านนาท้องถิ่นผสมอยู่ นอกจากนี้ก็มีพระพุทธมงคลสรากร ปางประธานพร และอีกชิ้นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ ธรรมสารโบราณครับ
ธรรมสาร
ใช่ครับ สร้างด้วยไม้สักตั้งแต่ปีพ.ศ. 2376
โห 2376 นี่เก่ากว่าปีบูรณะวัดที่ว่าอีกนะคะ
เก่ากว่าอีกครับ มีจารึกเป็นอักษรล้านนาด้วย แล้วยังปิดทอง สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ สวยงามมาก
สุดยอดเลยค่ะแสดงว่าตรงนี้นี่มีความสำคัญทางศาสนาจริงๆมาก่อนการบูรณะครั้งใหญ่อีกเนาะแต่เห็นว่าในวัดมีพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอคะแล้วในนั้นมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมคะนอกจากของที่เราคุยกันไปแล้ว
มีครับ พิพิธภัณฑ์นี้แหละครับ ตัวทีเด็ดเลย อยู่ในอาคารสัทธานริมิต คือนอกจากพวกพระพุทธรูปโบราณ ส่วนประกอบสถาปัตยกรรมเก่าๆ หีบพระธรรม ผ้าทอ อาวุธโบราณ เครื่องถ้วยจีนอะไรพวกนั้นแล้วเนี่ย ที่นี่มีของที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเจอในวัดอะครับ
อย่างเช่นอะไรคะฟังดูน่าตื่นเต้นจัง
อย่างแรกเลยนะ คือกลองมโหระทึกครับ
มโหระทึก
ครับ กลองมโหระทึก ซึ่งเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญมาก เชื่อมโยงไปถึงยุคสำริดนู่นเลยครับ เกี่ยวกับพิธีกรรมอำนาจสมัยโบราณ
ค่ะ
แต่ที่มันแบบเหนือความคาดหมายยิ่งกว่านั้นอีก คือมีการค้นพบ แล้วก็นำมาจัดแสดงซากสัตว์ดึกดำบรรพ์
เดี๋ยวนะคะซากสัตว์ดึกดำบรรพ์
ใช่ครับ ซากสัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วก็เครื่องมือหินยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยครับ
ซากดึกดำบรรพ์กับเครื่องมือหินในพื้นที่วัดป่าซางงามเนี่ยนะคะอันนี้คือเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะจากเรื่องวัดกลายเป็นเรื่องที่แบบย้อนไปไกลมากๆเลย
ใช่เลยครับ ใช่เลย การค้นพบพวกนี้มันน่าทึ่งมาก แล้วมันก็ชี้ให้เห็นเลยว่า พื้นที่บริเวณวัดป่าซางงามเนี่ย ไม่ใช่แค่มีประวัติศาสตร์ย้อนไปแค่ยุคสร้างวัด หรือยุคฟื้นฟูสมัยครูบานันทา แต่มีความสำคัญ มีคนอาศัยอยู่มายาวนานมากๆ ย้อนไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นหมื่นปีได้เลย มันทำให้วัดนี้เป็นมากกว่าแค่ศาสนสถานแล้วครับ แต่เป็นเหมือนแหล่งรวมประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ลึกซึ้งมากๆ
ครั้งนี้ วัดป่าซางงามนี่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะคะ ทั้งประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่กว่าเอกสาร มีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานยุคเก่ายุคใหม่ มีวัตถุโบราณสำคัญสำคัญอย่างพระเจ้าวัดน้อย หรือธรรมสารเก่าแก่ และที่สำคัญมากๆ คือพิพิธภัณฑ์ที่เก็บหลักฐานที่ชี้ไปถึงอดีตอันไกลโพ้นของพื้นที่นี้จริง ๆ ตั้งแต่กลองมโหระทึก ไปจนถึงซากดึกดำบรรพ์เครื่องมือหิน
ใช่ครับ แก่นสำคัญที่เราเห็นคือป่าซางงามนี้ทำหน้าที่เหมือนแคปซูลเวลาเลยนะครับ เป็นศูนย์รวมความทรงจำของชุมชนของพื้นที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาไม่กี่ร้อยปี แต่มันเชื่อมโยงคนปัจจุบันกับอดีตที่ยาวนานมากๆ เป็นพันเป็นหมื่นปี ผ่านวัตถุ ผ่านร่องรอยที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายของเราในวันนี้เนาะ การที่มีซากดึกดำบรรพ์มีเครื่องมือหินอยู่ในพื้นที่วัดแบบนี้ มันชวนให้เราจินตนาการไปถึงภาพของดินแดนป่าซาง ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังไงได้บ้างคะ ผู้คนยุคนั้นเขาใช้ชีวิตกันยังไง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบไหน ก่อนที่จะมีชุมชน มีวัด มีเรื่องราวอย่างที่เราพอจะรู้กันในปัจจุบัน เป็นภาพอดีตที่น่าค้นหาต่อไปจริง ๆ ค่ะ